วันนี้ชุ่มฉ่ำนะครับผมได้ออกเดินทางจากร้านมา5 ทุ่มนะครับตอนนี้อยู่ที่หนองแคนะครับก็ขบวนยาวมากนะครับน่าจะช้ากว่าเดิมน่าจะถึงเช้ากว่าๆเลยแหละครับแล้วก็มี พี่เขานะครับมาร่วมขบวนด้วยเอ้ยเรียกคะแนนให้พี่หน่อยมาร่วมขบวนด้วยนะครับของผมเนี่ยนะครับนี่ยาวพืชเลยนะครับ ผมขับรถสไลด์มานะครับโน่นคันหน้านะครับทุกน้ำมานะครับขบวนผมยาวมากนะครับ18 ล้อพ่วง3 ลำนะครับแล้วก็ นี่ แล้วมี22 ล้อพ่วงอีก2 ลำแล้วก็มีรถบรรทุกเนี่ยเข้ามาแซมกับผมนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็ของผมเนี่ยนะครับสว่างคาตานะครับ ยัง ไม่ถึงบุรีรัมย์ นะ <laughs> ครับโอ้ขบวนเรายาวมากนะครับสว่างคาตานะครับ คาตาเลยเนี่ยนะครับ
เรียกได้ว่ากำลังใจหลั่งไหลให้ทหารชายแดนอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยประชาชนก็ต่างส่งสิ่งของอุปโภคบริโภคต่างๆ รวมไปถึงยางรถยนต์ให้แก่พี่ๆทหารชายแดนค่ะ ล่าสุดโซเชียลได้แชร์คลิปน้ำใจจากคนไทย เมื่อเพจแบงค์ยางซ่าร้านดังอยุธยา ได้จัดคาราวานขนสิ่งของไปช่วยเหลือทหารชายแดน หลังทราบว่ายางรถยนต์มีไม่พอ ก็ได้รวมตัวกันกับผู้ที่ใจบุญนะคะ จัดคาราวานยาวเหยียดเลยค่ะ ขนของไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ไม่ได้นอนกันเลย แต่สุขใจมากๆ
ตอนนี้ทีมงานผมกับพี่ตีร้อยเดียวก็กำลังเร่งขึ้นยางกันอยู่นะครับดูตาผมเลยคือประเด็นจะต้องออกคืนนี้ถึงเช้านะครับเดี๋ยวรถขบวนเล็กพี่ตีก็จะตามไปตอนเช้านะครับก็ใครเจอผมระหว่างทางก็ทักทายนะครับ FC ทุกท่านนะครับเราเตรียมของมาตั้งแต่บ่ายกว่าจนป่านนี้เรายังไม่เสร็จเลยนะครับก็กำลังขึ้นยางขึ้นล้อกันอยู่นะครับน้ำก็เดี๋ยวพี่ตีก็ยังอยู่นะครับใช้ไฟกันแล้วเร่งจะเอาไฟให้หมดนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับที่เอามาให้ผมนะครับ พี่น้องประชาชนก็ยังเอามาไม่ขาดสายนะครับทำให้รถไม่พอรถไม่พอโทรตามรถรถไม่พอโทรตามรถเอาเพิ่มอีกนะครับผมพยายามจะเอาน้ำใจพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับไปให้ครบนะครับเชื่อมือเชื่อใจผมเถอะท่านเชื่อใจผมแล้วผมต้องไปครบนะครับ
ก่อนที่จะโพสต์ข้อความแจ้ง FC ว่า 5 ทุ่มออกเดินทางแล้วขบวนใหญ่มาก ถึงบุรีรัมย์เช้าแน่นอน ฝนตกด้วย เจอที่ไหนทักทายได้เลยครับ มาด้วยใจรอบที่ 2 แทบไม่ได้นอนเลย กลับมาก็เตรียมของขึ้นของทั้งวันยัน 4 ทุ่ม ขอบคุณเสียทุกท่านให้รถฟรีการเดินทาง
วันนี้ชุ่มฉ่ำนะครับผมได้ออกเดินทางจากร้านมา5 ทุ่มนะครับตอนนี้อยู่ที่หนองแคนะครับก็ขบวนยาวมากนะครับน่าจะช้ากว่าเดิมน่าจะถึงเช้ากว่าๆเลยแหละครับแล้วก็มี พี่เขานะครับมาร่วมขบวนด้วยเอ้ยเรียกคะแนนให้พี่หน่อยมาร่วมขบวนด้วยนะครับของผมเนี่ยนะครับนี่ยาวพืชเลยนะครับ ผมขับรถสไลด์มานะครับโน่นคันหน้านะครับทุกน้ำมานะครับขบวนผมยาวมากนะครับ18 ล้อพ่วง3 ลำนะครับแล้วก็ นี่ แล้วมี22ล้อพ่วงอีก2ลำแล้วก็มีรถบรรทุกเนี่ยเข้ามาแซมกับผมนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็ของผมเนี่ยนะครับขบวนยาวมากนะครับทักทายนะครับขอ อาจจะรบกวนทางนิดนึงนะเพราะว่าขบวนผมยาวแล้วก็ เพราะผมก็ ไปด้วยใจจริงๆนะครับ นี่ครับมาจากไหน นี่ครับบางบัวทองทีมงานอะไรครับ
โชคโพกินครับ
โจ๊กบูพินนะวันนี้มาน้ำกี่แพ็ค
พันแพ็คครับ
พันแพ็คมีอะไรอีก
มาม่าครับ
มาม่า
ก็ขนม
ครับผมรอพี่เขาเนี่ยพี่บอกพี่แบงค์ผมไปด้วยร่วมขบวนกันน่ารักมากนะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะรวยๆนะนี่ก็ไปด้วยใจนะครับก็เดินทางร่วมกันก็เรา จุดมุ่งหมายเดียวกันไปด้วยกันนะครับเพราะว่าผมก็ขบวนใหญ่อยู่แล้วนะครับเราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็ข้าวน้ำไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจัดการเองเดี๋ยวแวะไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตามกันไปเรื่อยๆครับนี่ครับพี่ก็น่ารักมากขอบคุณครับผมก็รอพี่เขานะครับก็ฝากนะ FC เจอที่ไหนก็ทักทายนะครับพี่แบงค์ยังซ่า รอบแล้วไป2 วัน 2 คืนไม่ได้นอนรอบนี้มาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วนะครับนี่เหมือนเดิมเจ็บสู้ไม่สู้ สู้ <laughs> พาพวกไปหลับนอนนี่เจ๊ไหนครับรอบนี้มา2พ่วงเลยบอกว่าไม่ต้องมาแล้วเหนื่อยไม่ได้ผมจะมาอีกเรื่องสำคัญรอบนี้ขับเองด้วยพ่วงหนึ่งนะครับเพราะว่ารีบนี่คนขับนะครับไหวเปล่าไหวนะไหวนะเดินทางสู้ๆนะเราไปเรื่อยเดี๋ยวไปแวะอีกทีนึงคาวเทค หลัง กลางดงอ่ะมีคาวเทคมีกลางดง พอดีพระอาจารย์เขาเตรียมข้าวเตรียมน้ำมาร้องแต่เราได้ทุ่มหนึ่งอ่ะ พระเขานั่งรออยู่งั้นเราก็จะแวะรับข้าวขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกเส้นทางเราจะเดินทางกันต่อ เดี๋ยวตัวไอตัวยาวล้างท้ายก็ได้เดี๋ยวให้รถเล็กนำหน้าโอเคนะครับพ่อจะวางแผนกันก่อนนะครับ มาพวกมันลำบากแล้วกู <laughs> ทั้งวันทั้งคืนนะครับนะครับก็เจอกันนะครับเช้านะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอบ้านกวดแล้วก็ศรีสะเกษภูมะเขือ อะไรแรกการรักอะไรอย่างเนี่ยนะครับนี่นะครับเตรียมพร้อมแล้วนะครับโอ้มาท่ามกลางสายฝนเลยนะครับโอ้โหสนุกแน่งานนี้เนี่ยสองแถวยาวรถผมยาวมากนะครับก็ขอโทษขออภัยเพื่อนร่วมถนนด้วยนะครับ
จนทีมคาราวานขับรถมาถึงจุดส่งของค่ะ มีพี่ๆทหารตชด.มารอรับ เนื่องจากรถใหญ่ไม่สามารถขึ้นไปด้านบนได้นะคะ เรียกได้ว่าสว่างคาตากันเลยทีเดียว แต่ทุกคนก็ทำด้วยหัวใจอย่างแท้จริง
นี่นะครับมาเจอ ผู้กองแล้วผบ.ร้อยนะครับวันนี้เนื่องด้วยของผบ.ร้อยเนี่ย อยู่แนวหน้าจริงๆนะครับแล้วก็สูงจริงๆผมไปไม่ได้นะครับเพราะว่ารถผมมีแต่ใหญ่ๆยาวๆวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่มารอรับ เหมือนเดิมจัดกำลังมารับนะครับเอ้าฝากขอบคุณให้กำลังใจประชาชนหน่อยประชาชน
ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยเหลือให้การอนุเคราะห์แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนครับ
ครับผม ครับผม
ทราบว่าวันนี้คณะพี่ต้องเดินทางไปหลายจุด
หลายจุดมากครับ
ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยครับ
ครับผมขอบคุณมากนะขอบคุณนะครับสู้ๆนะประชาชนเคียงข้างพี่ๆตชด.และทหารทุกท่านนะครับขอบคุณครับโอ้วันนี้นี่พี่เขาจัดกำลังรับที่ปั๊มน้ำมันที่เดิมที่วันนั้นที่ผมเจอพี่เขา นะครับเพราะว่าผมไปไม่ได้รถผมมีแต่ยาวๆใหญ่ๆทั้งขบวนเลยนะครับก็พี่เขาจัดกำลังมารับวันนี้โหน่ารักมากพี่เขาเนี่ยแนวหน้าจริงๆคือสูงจริงๆกว่าจะติดต่อพี่เขาได้แต่ละครั้งนี่ยากมากเพราะว่าพี่เขาเนี่ยอยู่ที่ ตะเข็บแล้วไม่มีสัญญาณนะครับไม่มีสัญญาณโหติดต่อกันยากจริงๆนะครับติดต่อยากมากของพี่เขาเนี่ยนะครับแล้วก็เทรลเลอร์ผมมีแต่ใหญ่ๆยาวๆมานะครับก็ขอเป็นกำลังใจ และส่งกำลังใจให้พี่ๆตชด.ทุกท่านนะครับ แนวหน้าทหารกล้าเรานี่นะครับตชด.ทหารพรานนี่แหละครับแนวหน้าก่อนใครเขาเลยนะครับเรียกว่าสู้จริงๆนะครับ
ขณะที่ก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านพลตรีกิติศักดิ์ถาวรโฆษกกองทัพภาคที่2ได้เปิดเผยว่าตามที่มีพี่น้องประชาชนนำสิ่งของมามอบสนับสนุนให้กับทางทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนนั้นกองทัพภาคที่2มีการเตรียมพร้อมด้านกำลังพลวัสดุสิ่งอุปกรณ์ยุทโธภัณฑ์ยุทโธปกรณ์และการส่งกำลังบำรุงตั้งแต่ภาวะปกติเพื่อใช้ในการเผชิญกับสถานการณ์อันกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนหรือเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐหรือจากการรุกรานจากภายนอกประเทศจึงไม่มีเจตนาการขอรับบริจาคแต่อย่างใดแต่ทั้งนี้ที่ผ่านมาเนี่ยได้รับกำลังใจและความปรารถนาดีจากพี่น้องประชาชนจำนวนมากที่สนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคหรือสิ่งของต่างๆและได้นำไปใช้ประโยชน์กับปฏิบัติการทางทหารได้อย่างเพียงพออย่างไรก็ตามหากยังมีผู้ประสงค์จะสนับสนุนสามารถติดต่อได้ที่จุดประสานงานเพื่อส่งต่อความห่วงใยของประชาชนในการแสดงออกและให้กำลังใจทหารปฏิบัติงานตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาตามแผนภาพประชาสัมพันธ์ทั้ง 5 พื้นที่ได้แก่ 1 กองบัญชาการกองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา 2. พื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีณอบต.โดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืน 3. พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษณอบต.เสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์ 4. พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษณศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์ตำบลห้วยตึกชูอำเภอภูสิงห์ 5. พื้นที่จังหวัดสุรินทร์อำเภอปราสาทโดยโฆษกกองทัพภาคที่ 2 ได้กล่าวอีกว่าทางกองทัพภาคที่ 2 ขอบคุณในน้ำใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกภาคส่วนทั่วประเทศที่ส่งกำลังใจให้ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่องและขอให้เชื่อมั่นว่าทหารไทยจะปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องอธิปไตยของไทยอย่างเต็มความสามารถเพื่อดำรงไว้ซึ่งชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน